สมชายไร่แสนสุขนะครับ วันนี้เราก็มาใส่ปุ๋ยแตงโมนะครับ แต่เราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเสร็จใส่ปุ๋ยเสร็จเราก็เลยมาถ่ายทำให้ดูแปลงของเรานะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ฝนตกมา2วันซ้อนนะครับ ตกหนักๆเลยทีเดียวนะครับ ตก หนักแบบท่วมไหนท่วมหนึ่งนะครับ แต่แตงโมของเราก็จัดการน้ำได้ดี ไม่มีน้ำขังเลยนะครับ ดูครับ รอยที่เขาแห้งไปแล้วนะครับไม่มีขังเลย แตงโมนี่ก็ได้40วันแล้ว นะครับ ได้40วันนะครับ นับตั้งแต่เราเพาะต้นกล้าเลยนะครับเพาะต้นกล้าไว้ในถาดนะครับเราเพาะต้นกล้าวันที่22นะครับ แล้วก็มาปลูกวันที่2สิงหานะครับ ก็จนมาถึงวันนี้วันที่ ตั้งแต่เพาะต้นกล้าจนมาถึงวันนี้วันที่1ก็ตกไป40วันพอดีพอดีนะครับ ต้นกล้าก็เดิน ค่อมร่องไปแล้วนะครับตรงไหนก็ยังไม่ค่อมร่องนะครับ ยังไม่ค่อมแต่ลูกแรกก็ติดแล้วนะครับแต่เรายังไม่ได้เด็ดลูกทิ้งเลยนะครับแต่เราก็จะมาเด็ดนะครับ ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วเราก็จะมา ทำการ เด็ด ลูกทิ้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามี ไอ้ ลูกไหนที่พอเห็นลูกได้บ้างนะครับ ลูกไหนที่ว่าไม่ติดอย่างนี้สงสัยเราก็เวลาติดแล้วเราก็ไม่เด็ดนะครับเพราะมันติดไกลแล้วนะครับตัวไหนที่ติด ไกลแล้วเราไม่เด็ดทิ้งนะลูกไหนที่เด็ดใกล้ๆติดใกล้ๆนะครับเราก็จะเด็ดทิ้งนะครับ แตงโมของเราปลูก3อย่างนะครับมีกินรี ตอร์ปิโดแล้วก็ ทับอัพนะครับ ทำอัพทับอัพนี่แหละนะครับ ก็จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าติดระดับนี้เราอาจจะนี่ครับเห็นไหมครับเป็นลูกที่ น่าจะเป็น ลูกแรกหรือเปล่าแล้วเราเช็คดูนะครับ ถ้าเป็นลูกแรกเราก็จะเด็ดทิ้งนะครับแต่ส่วนมากขนาดนี้เราก็จะเด็ดทิ้งนะครับเพราะว่า ติดใกล้ติดไกลก็แล้วแต่นะครับเราส่วนมากเราก็จะเด็ดทิ้งนะครับเพราะว่าถ้าติดแรกๆแล้วส่วนมากเราจะเด็ดทิ้งนะครับ มันก็จะติดรุ่นแตงโมเขาจะติดรุ่นราวคราวเดียวกันหมดทุกลูกเลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นทุ่งนาครับเขียวๆแล้วก็ปลูกที่ถ้ามองเห็นก็จะเป็นที่ สิ้นสุดอยู่นิดหนึ่งก็ตรงสุดที่เราปลูกแตงโมเห็นนะครับก็ไม่ไกลนะครับ ประมาณจากนี้ไปก็ประมาณ10แถวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นว่านะครับที่ใครเคยเห็น คลิปของเราก็จะมีแต่จุดเดิมๆนะครับก็มีเราปลูกแต่ที่เดิมๆนะครับเพราะว่าเราตรงนี้เราปลูกแต่ที่เดิมๆนะครับ แล้วไม่เคยปลูกที่อื่นนะครับ ปลูกแต่ที่เดิมๆนะครับ ถ้าเป็นพวกพันธุ์ตอร์ปิโดก็จะเป็นลูกยาวนะครับ กำลังเริ่มติดลูกเล็กๆก็มีนะครับ เห็นไหมครับพันธุ์ตอร์ปิโดนะครับ นี่ก็ยังเป็นลูกแรกอยู่นะครับ สังเกตดูลูกมันจะออกตูดแหลมๆอย่างนี้เห็นไหมครับ ไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่เป็นน่าจะเป็นลูกแรกอยู่นะครับ ลูกจริงก็อาจจะติดนู่นไกลๆนู่นเห็นไหมครับ ลูกตรงนู้นครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ลูกจริงก็อยู่ตรงนี้นะครับเคลียร์เดียวกันกับเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ พายุฝนเราก็อยากจะให้แรงอยู่นะครับ ตรงไหนที่น้ำท่วมขังก็ยังมีอยู่นะครับ เพราะว่าเราอาจจะจัดการน้ำไม่ค่อยดีพอนะครับ ตอนนั้นก็เป็นโรคชราตายก็มีนะครับ ก็เกิดจากฝนตกบ่อยครั้งนะครับ ก็ทำให้แตงเกิดชราตายได้นะครับ แตงโมกำลัง ยอดกำลังเดินเลยทีเดียวเมื่อกี้นะครับ มันแรงไปให้เรา เมื่อกี้โอ้โหเราดีมากเลยนะครับ แต่มาฝนตกมา2 วันเมื่อกี้นะครับ2 วันจะเข้าวันที่3วันนี้นะครับ หรือว่าวันนี้ตกไหมเราก็ไม่อยากจะให้ตกนะครับ ให้พอก่อนนะครับ ให้ต้นแตงเขาได้ติดลูกอะไรก่อนนะครับ ให้ติดลูกใหญ่ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าฝนมาชุกเกินก็ไม่ดีนะครับ จะทำให้แตง โตไม่ค่อยดีนะครับ นี่ครับรอยน้ำยังมีให้เห็นเลยนะครับ แตงตั้งแต่ปลูกมายังไม่เคยได้รดน้ำเลยนะครับ ยังไม่เคยได้รดน้ำเลยนะครับนี่ แต่รู้สึกว่าเหยียบก็รอยเราเหยียบดูเห็นไหมครับ ดูที่เราเหยียบ ยุบเลยนะครับ เห็นไหมเป็นดุบๆเลยนะครับนี่ เพราะเด้งๆเลยนะครับ ดินเด้งๆเลยนะครับ เพราะ ดินกำลังอุ้มน้ำเลยนะครับ เห็นครับรอยที่เราใส่ปุ๋ยนะครับจะออกเป็นขาวๆเหลืองๆครับเห็นไหม นี่ครับออกเป็นขาวๆเราใส่วันนั้นนะครับฝนตกมาใส่ปุ๊บก็เลยละลายนะครับ ก็ แตงเราก็จะได้กินปุ๋ยช่วงนี้นะครับ ช่วงแตงกำลังติดลูกระยะนี้นะครับ ให้เราใส่ปุ๋ยนะครับ ระยะติดลูกกำลังเริ่มติดลูกแรกนี่ครับเราให้รีบใส่ปุ๋ยนะครับ เพราะว่าเราเวลาเราเด็ดลูกออกทิ้งปุ๊บ ลูกที่เราจะเอาเขาจะได้กินปุ๋ยเต็มที่นะครับก็จะเร่งกินปุ๋ยกินปุ๋ยแล้วก็เจริญเติบโตอย่างได้อย่างรวดเร็วนะครับ ช่วงนี้ต้องระยะช่วงต้องการใส่ปุ๋ยเลยนะครับ นี่เราใส่ปุ๋ยก็ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ เราก็น่าจะ3 รอบแล้วนะครับ รอบ3รอบที่ใส่เดียวนี้นะครับ เป็นรอบที่3ไปแล้วนะครับ ปุ๋ยตัวไหนก็ใส่ติดโคนก็มีนะครับ เห็นไหมครับ ก็ไม่รู้ว่าเปื่อยหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับนี่ แฟนเขาใส่น่าจะใส่ติดโคนจนเกินไปนะครับ เห็นโคนตรงไหนใส่ตรงนั้นเลย ก็มีโอกาสถ้าฝนไม่ตกช่วยก็มีโอกาสเปื่อยเช่นกันนะครับ เปื่อยเช่นกัน เพราะว่าเราใส่ รอบแรกก็คือเราใส่รองพื้นนะครับ ที่เราใส่ปุ๋ยรอบแรก รอบที่สองก็คือช่วงเราตัดยอดนะครับ รอบที่สามก็คือช่วงระยะติดลูกนี่คือใส่แค่นี้ก็จบเลยนะครับ จบเลยไม่ต้องไปใส่อีกนะครับ เราใช้การหยอดเอานะครับ การโรยปุ๋ยเอานะครับ เพราะว่าฝนมันตกบ่อยครั้งนะครับ เราก็จะปล่อยมากระสาน้ำหยดก็ไม่ได้นะครับ เราก็เลยอาศัย โรยปุ๋ยเอาเลยนะครับ เพราะว่า ดินมันชื้นอยู่แล้วยังไงก็ละลายนะครับ ยังไงปุ๋ยเขาก็จะละลายนะครับ แต่เราปล่อย ปุ๋ยมากันสารหยุดก็อาจจะทำให้ น้ำเยอะเกินขนาดนี้ก็ชุ่มฉ่ำ แล้วนะครับ แตงโมก็จะเจริญเติบโตได้เร็วนะครับถ้าระยะ 40 วันก็ขนาดนี้นะครับ ก็นับจากนี้ไปก็อีกประมาณสัก 20 กว่าวันนะครับ ก็น่าจะได้เก็บลูกนะครับ ถ้านับให้เราเด็ดลูกเลยนะครับ เด็ดลูกทิ้งก็นับจากที่เราเด็ดลูกทิ้งก็ ประมาณ 20 วันแตงก็จะสุกนะครับ ก็จะสุกนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆก็ติดตาม ของเรานะครับ อาจจะ มีความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่า เราก็จะพูดเป็นช็อตๆไปนะครับ แต่ว่าช่วงไหน เด็ดลูกช่วงไหนใส่ปุ๋ยช่วงไหนแตงจะสุกนะครับ ถ้าของเราจากนี้ไปก็น่าจะประมาณอีก 20 วันนะครับ แค่นี้นะครับยังก็ติดตามช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ